ประเด็นสุดท้ายที่จะถอดสลักกันนะครับก็คือเรื่องของผลการเลือกตั้งทั้งสสปทุมธานีเขตห้า แล้วก็ชิงตำแหน่งนายกอบจเรียกว่ามีการเลือกตั้งทั้งในระดับชาติแล้วก็ระดับท้องถิ่นติดๆกันนะครับแล้วก็ปรากฏว่าก็เป็นประเด็น ที่ผู้คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรนะครับเนื่องจากว่า ผลของการลงคะแนนเลือกตั้งซ่อมนะครับปทุมธานีเขตห้าพรรคประชาธิปัตย์สามารถชนะผู้สมัคร จากพรรคเพื่อไทยได้นะครับจริงๆก็มีผู้สมัครแข่งกันเกินกว่าสองท่านแหละครับแต่ว่าชิงหรือว่าแข่งขันกันจริงๆเนี่ยก็คือตัวแทนจากพรรคเพื่อไทย ซึ่งเดิมก็เป็นเจ้าของเก้าอี้อยู่แต่ว่าลาออกมาลงสมัครนายกอบจนะครับแล้วก็ ให้ผู้สมัครซึ่งเป็นตัวแทนพรรคอีกท่านหนึ่งมาลงสมัครชิงชัยกับทางตัวแทนของพรรคประชาธิปัตย์ นะส่วนเรื่องของนายกอบจก็ปรากฏว่า นายกเก่าก็ได้รับเลือกตั้งเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยก็แพ้การเลือกตั้งไป ถ้าพิจารณาเฉพาะประเด็นเรื่องตำแหน่งนายกอบจนั้นก็ต้องถือว่าไม่ได้เป็นการพลิกล็อกอะไรนะครับเพราะว่า ตัวนายกเก่านั้นก็ต้องถือว่าเป็นตัวเต็งอยู่นะ ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยนั้นถือว่าเป็นผู้ท้าชิงก็เอาเป็นว่าไม่ประสบความสำเร็จในการท้าชิงเที่ยวนี้นะครับส่วนที่ดูจะสร้างความ แปลกประหลาดอยู่พอสมควรก็คงจะเป็นเรื่องของสสปทุมธานีเขตห้าที่แพ้พรรคประชาธิปัตย์นะครับซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีการวิเคราะห์กันหลายสาเหตุทีเดียวทั้งประเด็นเรื่องอาจจะมีที่มาจากปัญหาเรื่องน้ำท่วม อาจจะมีที่มาจากตัวผู้สมัครนะครับตัวผู้สมัครประชาธิปัตย์อยู่ในพื้นที่ลงพื้นที่ช่วงน้ำท่วม นะประชาชนก็ได้มีโอกาสพบเห็นหรือว่า ได้ไปให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะครับในขณะที่ตัวผู้สมัครของทางฝ่ายพรรคเพื่อไทย อาจจะยังดูไม่ค่อยได้ลงพื้นที่ มากเท่ากับตัวของทางฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ รวมทั้งอาจจะมองไปถึงประเด็นเรื่องของกระแส เรื่องของความขัดแย้งภายในกลุ่มก้อนของทางพรรคเพื่อไทยก็มีข้อที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับ แต่แล้วก็ตามครับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ถ้าจะมองในแง่มิติว่าได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรบ้างกับวงการเมืองโดยภาพรวมนั้นก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าประโยชน์อย่างหนึ่งสำหรับพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรครัฐบาลนั้นนะครับก็คงจะจะต้องไม่ตกอยู่ในความประมาทนะครับการทำงานกับประชาชนการที่จะต้องดูแลประชาชนแม้ว่าจะเป็นจุดพื้นที่เพียงหนึ่งเขตก็ตามนะครับก็จะต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิด อะไรที่เป็นข้อ เป็นจุดอ่อนหรือเป็นข้อผิดพลาดก็คงจะต้องอาศัยบทเรียนจากคราวนี้ นะเป็นเครื่องที่จะทำให้เกิดการทำงานที่เข้มข้นขึ้น แข็งขันขึ้นนะครับในขณะที่ประชาธิปัตย์เองซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านเองก็คงจะมองไปแล้วก็คงจะเป็นขวัญกำลังใจนะครับเพราะว่าประชาธิปัตย์เองลงเลือกตั้งทั่วไปก็ดูเหมือนว่าจะพ่ายแพ้ กับทางฝ่ายของพรรคเพื่อไทยทั้งเพื่อไทยในปัจจุบันแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับตั้งแต่ในสมัยเป็นไทยรักไทยหรือว่าพลังประชาชนก็ตาม นะแต่ว่าเมื่อสามารถที่จะชิงชัยแล้วมีชัยชนะในจุดเล็กๆได้ก็คงจะเป็นขวัญกำลังใจ อย่างน้อยที่สุดนะครับประชาธิปัตย์เองก็คงจะ จากนี้ไปคงจะต้องทำงานเข้าถึงประชาชนได้มากขึ้นต่างฝ่ายต่างก็จะต้องแข่งขันกันทำงานให้กับประชาชนกันครับนะครับก็จะเป็นเรื่องที่เป็นผลดีนะโดยภาพรวมแล้วก็ในขณะเดียวกันที่คิดว่าจะเป็นเรื่องที่น่าจะเกิดผลดีอีกประการหนึ่งก็คือว่าหลายคนอาจจะมองนะครับว่า ถ้าปล่อยให้รัฐบาลซึ่งมีเสียงข้างมากนะเลือกตั้งครั้งใดก็ชนะเลือกตั้งทุกครั้งนะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องหาวิธีอื่น มาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับแต่ว่าเมื่อจุดการเลือกตั้งยังเกิดการพลิกผันได้อย่างนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องชี้ชัดนะครับว่าไม่ได้มีใครสามารถที่จะมีอำนาจอยู่ได้อย่างถาวรท่ามกลางสิ่งที่จะต้องลงสู่สนามการเลือกตั้งนะครับอันนี้น่าจะเป็นบทพิสูจน์ ได้เป็นอย่างดีนะครับถึงอำนาจการตัดสินใจของประชาชนนะเอาละครับวันนี้หมดเวลาของรายการถอดสลักข่าวนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ